สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของคุณอัษฎางค์ยมนาคนะครับได้เขียน Facebook เอาไว้เมื่อวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ บอกว่า เงินภาษีเอาไปใช้จ่ายกิจการสาธารณะ เงินส่วนกลางหมู่บ้านใช้จ่ายกิจการส่วนบุคคล ตำรวจตรวจตราพื้นที่สาธารณะรปภ.ตรวจตราพื้นที่ส่วนบุคคล ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเป็นกิจการของรัฐ เนอร์เซอรี่เป็นกิจการเอกชน เป็นสสกินเงินเดือนจากภาษีเดือนละแสนกว่าแต่แยกไม่ออกระหว่างกิจการสาธารณะและกิจการส่วนบุคคลเป็นสสที่สิ้นเปลืองภาษีจริงๆซึ่งสิ่งที่คุณอัษฎางค์ยมนาคเขียนนั้นเนี่ยนะครับก็ได้มีการแนบเอาภาพจากทวิตเตอร์ของนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับซึ่งนายวิโรจน์นั้นได้ทวีตข้อความไว้แบบนี้ครับบอกว่าจ่ายภาษีแล้วยังต้องจ่ายค่าส่วนกลางหมู่บ้าน มีตำรวจแล้วยังต้องจ้างรปภ.มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแล้วยังต้องให้ลูกไปอยู่เนอร์เซอรี่ นี่แหละครับก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้คุณอัษฎางค์นั้นต้องมาเขียนย้ำให้นายวิโรจน์ลักขณาอดิศรสสพรรคก้าวไกลที่ต้องย้ำเนี่ยนะครับเป็นถึงสสแต่แยกไม่ออกนะครับว่าภาษีนั้นเนี่ยนะครับ มันเอาไปใช้กิจการสาธารณะจ่ายให้กับรัฐรัฐเอาไปสร้างประโยชน์ในกิจการสาธารณะแต่ว่าเงินค่าส่วนกลางของหมู่บ้าน นั่นคือมาใช้จ่ายสำหรับหมู่บ้านนั้นๆ คือในหมู่บ้านนั้นเนี่ยนะครับคนนอกไม่สามารถที่จะไป ใช้ประโยชน์ในหมู่บ้านนั้นได้ยกเว้นสมาชิกในหมู่บ้านเท่านั้น เช่นเดียวกันครับเราจ่ายภาษีไปเนี่ยนะครับก็มีตำรวจนะครับไปเป็นค่าจ้างของตำรวจเป็นเงินเดือนของตำรวจที่จะคอยดูแลความสงบเรียบร้อยในบ้านในเมืองแต่ถามว่ารปภ.คุณไม่จ้างก็ได้ครับไม่มีใครว่าแต่ถ้าบ้านคุณอยากจะมีรปภ.มากนะครับอยากจะให้มีความปลอดภัยมากขึ้นก็ไปจ้างรปภ.รปภ.ไม่ได้ไปตรวจตราในที่สาธารณะแต่ตรวจตราในพื้นที่ที่เป็นส่วนของบุคคลหรือนิติบุคคลก็ตามนะครับเช่นเดียวกันครับกับเรื่องของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับอันนี้เนี่ยมันเป็น สวัสดิการเป็นกิจการของรัฐนะครับแต่ว่าในส่วนของเนอร์เซอรี่คุณอยากให้ลูกไปเรียนในเนอร์เซอรี่ก็จ่ายเพิ่มครับแต่ว่าถ้าคุณ บอกว่าลูกเรียนในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็เพียงพอแล้วก็ ก็มีบริการซึ่งเป็นบริการกิจการของรัฐอันนี้นายวิโรจน์แยกไม่ออกอย่างที่ทางด้านคุณอัษฎางค์บอกนะช่างเปลืองภาษีสำหรับสสคนนี้จริงๆครับ